มาดิมาดิตามกูตามกูเนี่ย
ตามมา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 เดินกรุ๊ปกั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 น
บอตายบอตาย
ตายตายตาย
ฉันนั่งเฝ้ามองเธอและเขามีความสุขและสายตาเธอก็มีให้เธอแค่ทุกทุกอย่างแต่สิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญ
โมงไอสัตว์
นั่นคือสายตา ของเธอที่มอง ที่มอง
ตายดิมึง
ความชื่นชม
โหลไอ้กันน้องโหลไอ้กันน้องโหลไอ้กันน้องไอ้กันน้อง
เป็นอะไรที่เหมาะสมทุกอย่าง
ทำเหี้ยอะไรมึงแจ๊ดทำเหี้ยอะไรอีแจ๊ดอีแจ๊ดทำอะไรอีแจ๊ดอีแจ๊ดทำอะไรอีแจ๊ดอีแจ๊ดอีแจ๊ดอีโง่ไอ้ควายอีแจ๊ดอีแจ๊ดอีแจ๊ด
หัวใจ
ขอเอาคืนแล้ว
ไม่เห็นเธอและเขา
เอาคืนแล้วกัน
น้ำตา
ตายดิเจ็ดมึง
ไม่รู้
ตายดิโง่
ว่าฉันอิจฉาหรือว่าสุขใจ
สร้างรังนะมันสร้างรัง
น้ำตาที่ไหลนั้นไหลมาจากจุดไหนเป็นเพราะฉันเสียใจ
มึงทำรังเหรอน้องมึงทำรังเหรอฮัลโหลมึงทำรังไหมเนี่ย
ที่ได้เห็นเธอกับเขา
มึงทำรังกันเหรอมึงทำรังกันเหรอไอ้น้องตรงกลางเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
ยินดีที่เห็น
เฮ้ยเอาศพออกดิ เอาศพมันออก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  แล้วมึงมึงทำรังกันเหรอเนี่ยตรงนี้เนี่ยรังหนูไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมาศพที่บ้าน
ตายดิมึง เออบ้าใจเหรอนี่พวกกูเล่นแบบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเว้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยพวกกูพวกกูแบบเล่นแบบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเนี่ยไอ้เหี้ยถ้ามึงแบบถ้ามึงร้อนมึงไม่จบมึงคล่องอ่ะมึงเด้งมาเว้ยไอ้เหี้ย
มึงจำมายา